ก็เตือนกันนะฮะเรื่องของพายุเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงนี้นะฮะเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่พิจิตรก็คืออาคารหรือว่าโดมของเรียนพังถล่มจนมีคนตายทีนี้เหตุการณ์คล้ายๆกันเลยคุณเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ชัยภูมินะครับปรากฏว่าหลังคาโรงจอดรถโอ้โหขนาดแปดคูณสี่สิบเมตรเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ ยาวมากใหญ่
มันปลิวและอย่างที่บอกว่าลมเวลาลมมามันวูบเดียวมาแรงขนาดนี้เลยนะครับ
เออ ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นกล้องวงจรปิดที่ถ่ายไว้ตรงบริเวณลานจอดรถของโรงพยาบาลชัยภูมิ
คุณ
และก็บริเวณรอบข้าง
เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่รถเข็นผีสิงนะ
ครับ
แรงลม
อือฮึ
แรงลมมันพัดมาขนาดนี้เลยอะค่ะ
ขอดูภาพที่ลานจอดรถอีกทีนะฮะ
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยลักษณะแค่เป็นฝนตกธรรมดานะครั่บแต่ปรากฏไปไปมามาขอดูที่ลานจอดรถเนี่ยเหมือนฝนตกธรรมดาไหม
ใช ใช่
รถคันอื่นยังขับเข้าขับออกตามปกติเลย
ลมยังไม่มานะคุณตอนเนี้ย
แต่อย่างที่ชาวบ้านบอกจริงๆคุณฝนตกมาไม่นาน
อา
เวลาลมมามันลมมาวูบเดียว
ใช่
วูบเดียวพัดถล่มเลยนี่ฮะคุณผู้ชมฮะอาจจะไปต่ออีกคลิปหนึ่งสิครับที่มีลมพัดนะฮะเพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าฝนมันตกธรรมดาแล้วก็
อืม
ลมยังไม่แรงมากสักพักพอลมแรงแล้วนะฮะก็จะเห็นที่ลานจอดรถนะฮะที่
ค่ะ
หลังคาของโรงจอดเนี่ยมันปลิวเลย
อา
อ่านะฮะคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่โรงพยาบาลพื้นที่ชัยภูมินะฮะเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงแล้วก็ซัดเอาหลังคาเห็นไหมลมวูบเดียวหลังคาปลิวเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ไปเลย
และหลังคาเนี่ยไม่ใช่เบาๆนะไม่ใช่เต็นท์ธรรมดานะคุณมันเป็นหลังคาโครงเหล็กนะ
อืม
ขนาดเนี่ยกว้างแปดเมตรยาวสี่สิบเมตร
ค่ะ
ที่อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลใกล้กับตึกสิบชั้นเนี่ยมันปลิวได้อะครับคิดดูว่าลมแรงขนาดไหนฮะ
โอ้โฮ ดูสิ
และทีนี้พอมันปลิวเปิดเปิงไปทั่วกระแทกทั้งรถที่จอดอยู่กระแทกเสาไฟฟ้าและโดมอเนกอเนกประสงค์อีกฝั่งของถนนเลยคุณผู้ชมดูสิฮะทับรถยนต์รถกระบะของแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและประชาชนพังเสียหายไปเลยฮะสิบห้าคันนะครับมีรถยนต์และรถกระบะสภาพใหม่ป้ายแดงนะฮะแล้วก็สภาพเก่าใช้งานมาหลายปีบางคันในหลังคายุบทั้งหมดเลยนะครับบางคันยุบบางส่วนบางคันก็เสียหายเล็กน้อยนะครับรวมมูลค่าความเสียหายเป็นล้านนะฮะยังประเมินไม่ได้นะครับเคราะห์ดีไม่มีใครอยู่ในรถและก็ในลานจอดรถนะฮะจึงไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับเพราะว่าฝนมันตกคนก็อยู่ในอาคารนะคุณ
ค่ะ
ยังไม่มีใครมาเอารถเท่าไหร่นักนะฮะคนถ่ายคลิปเนี่ย ร้องตะโกนเสียงดังด้วยความตกใจ แล้วก็กล้องวงจรปิดอย่างที่บอกว่าจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมฮะญาติของผู้ป่วยที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังอันนี้ตอนแรกนึกว่ารถเข็นผีสิง
ใช่
ไม่ใช่นะฮะแรงลมนะครับ
แรงลม
อืม
ญาติผู้ป่วยคนหนึ่งมาเฝ้าไข้อยู่ที่ชั้นห้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะฮะมองลงมาจากหน้าต่างเห็นฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงเขาบอกเห็นกับตาเลยว่าหลังคาโรงจอดรถเนี่ยมันลอยขึ้นแล้วก็ปลิวว่อนไปกระแทกกับเสาไฟฟ้า
อืม
โดมฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตกลงมาทับรถจนเสียหายจำนวนมากนะครับ คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เราไปสำรวจตรวจสอบความเสียหายเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูความเสียหายในช่วงสายที่ผ่านมาคุณดูสิ
ค่ะ
ดู
โอ้
อืมโอ้โ
ภาพนี้สิฮะ
นะ
ฮ
เออหลังคามันเปิดเปิงขึ้นไป
อืม
ค่ะ
ตั้งฉากแบบนี้เลยโครงหลงโครงเหล็กนะคุณ
แล้วดูสิมาทับรถที่จอดอยู่ตรงนี้
เออขนาดของหลังคาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะรวมถึงโครงเหล็กเนี่ยแปดคูณสี่สิบเมตรถูกพัดขึ้นไปปลิวขึ้นไปจนเป็นสภาพแบบนี้ได้นะครับก็ทางรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยภูมินะออกสำรวจความเสียหายนะครับก็พบว่าทั้งเนี่ย หลังคาโครงสร้างลานจอดรถทั้งหมดเสียหายหมดนะฮะรวมถึงอาคารบางส่วนใกล้ลานจอดก็เสียหายเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ยังให้เจ้าหน้าที่ต้อง อาจัดแต่งต้นไม้และกิ่งไม้ที่หักโค่นตามถนนเนี่ยออกไปให้หมดแล้วก็แก้ไขไฟฟ้าที่มันดับด้วยยังโชคดีไม่ดับเข้าไปในอาคารนะครับคาดว่าวันนี้โรงพยาบาลคงเปิดให้บริการได้ตามปกติฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
พี่คันไหนครับ โอ้คันขาวนี่เนาะ
เมือง ในส่วนของโรงพยาบาลที่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นก็มีบริเวณนี้นะครับ เป็นลานจอดรถข้างโดมอเนกประสงค์ของโรงพยาบาลชัยภูมินะครับ อันนี้ก็จะมีรถยนต์ได้รับผลกระทบประมาณ สิบห้า คันนะครับ ในส่วนอื่นๆก็จะมีต้นไม้ที่หักโค่นบ้างบางส่วน มีกระจกแตกบ้างนะครับรวมถึงฝ้าเพดาน อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณที่เป็นลิฟต์ขนส่งผู้ป่วยนะครับ ที่อาคารภูมิสวัสดิรักษ์นะครับ ทั้งหมดนี้เราก็สำรวจความเสียหายนะครับกำลังดำเนินการสำรวจความเสียหายแก้ไขอยู่นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเลย
โอ้โหแต่ทีนี้ใครจะรับผิดชอบรถที่เสียหายทั้งหมดคุณ
โอ้นั่น
เอออาจจะต้องประกันนะนะนะครับ
ไหมแต่ต้องดูด้วยนะว่าเป็นประกันอะไรอ่ะมีประกันครอบคลุมตรงนี้หรือเปล่าอะค่ะ
เออ ใช่เจ้าของรถกระบะคนหนึ่งนะบอกว่าจอดรถไว้ที่ลานจอดรถเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปนอนเฝ้าญาติที่รักษาตัวในตึกผู้ป่วยตอนเกิดพายุและฝนตกหนักเนี่ยไม่กล้าลงมาดูรถกระบะเลยนะครับเมื่อลมสงบจึงรีบลงมาดูพบว่าโอ้โหรถก็โดนคุณโดนทับไปหมดตกใจมากเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เลยนี่หลังคาอื่นๆมันยังไม่ไปนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
เมื่อกี้มีหลังคาอันเดียวเนี่ยที่ไปน่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องไปดูไง
ค่ะ
ครับ
ความมั่นคงแข็งแรงเพราะไม่รู้หลังจาก
อืม
เออใช่
นี้พอลมพายุมาแล้วเนี่ยหลังคาอื่นๆมันจะ
ครับ
อืม
เปิงไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ช่วงนี้นะต้องระวัง
เออ
ค่ะ
ให้หลังคาแบบนี้หรือว่าโดมอะไรต่างๆที่โรงเรียนด้ว่ยนะฮะ
อืม ใชๆ
ใช่ค่ะก็เตือนกันตลอดแหละสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงใต้ต้นไม้
ค่ะ อืม
ครับ
ใหญ่ป้ายโฆษณาเนี่ยนะคะ
อืม